คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด สี่ห้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ Fortuna Channel ทุนวันนี้ 70 อยู่กับค่าUFAPJ88 ตัด bet ไปที่ 9 เลยนะจ๊ะ โรมาของเรามาแล้วดอกแรกใหญ่ๆ combo นี้รับมา 1 เท่าตัว โอ้โห ไม่ได้ไปต่อท่านผู้ชมแต่ไม่เป็นไรก็สู้ๆกันต่อไปนะจ๊ะ แตกๆของเราเลยสุดวันนี้นะจ๊ะอุ้ยมาแล้วองุ่นนะจ๊ะ โอ้ยมาแล้วแจกัน combo ที่2หวานเจี๊ยบ combo ที่3ว่ายังไงล่ะทีนี้ โอ้โหไม่ไปไม่ไปไม่เป็นไร ขอแบบปังๆ อุ้ยโบนัสเกือบไปท่านผู้ชมเอ้ยแต่ว่า บุญยังไม่ถึงโอเคมาแล้วดอกนี้เรามาเบาๆ3โอ้โหไม่ได้ไหลต่อยังไงกันล่ะครับเนี่ย ทุนก็ลดลงแล้วยังไงกันล่ะครับเนี่ยจัดต่อไปดิยังไงโอ้โหไม่มีอะไรเลยยาวท่านผู้ชมโอ้ยดอกนี้มันมาพอดีละโล combo นี้โอ้ยองุ่นรับมาอีกอุ้ยแจกันเตะ combo ช่วยชีวิตนะถือได้ว่าแบบช่วยชีวิตเลยท่านผู้ชม ยังมีโอกาสได้ bet อีกรอบหนึ่งอีกตั้งรอบหนึ่งนะมาจ้าวายมาองุ่นมาแล้วทีนี้โลว่าไงโลมากับวายอู้เดี๋ยวนี้วายข้าวกินกับอะไรก็อร่อยท่านผู้ชมเอ้ยไม่ได้ถึง free spin อุ้ยแต่ว่า combo นี้มงกุฎจะแม่จ๋าเล่นใหญ่ไปเลยนะโอ้โหเกินต้าน66อุ้ยแทบเอาทุนคืนแล้วสู่โอ้ยดอกนี้จัดมาอีก9บอกเลยท่านผู้ชม เกือบตายอ่ะเกือบร่วงจริงๆนะต้องยกให้เขาแล้วอ่ะ มาจัดกันต่อเลยนะจ๊ะอุ้ย combo นี้ใหญ่ยาวอีก60บอกเลยกำไรมาแล้วกำไรมาแล้ว bet ที่9ของเราอุ้ยฟัน combo เดียวก็รับมาปังๆนะจ๊ะ ยังได้ไปต่อไหมอุ้ย ได้เล่นแล้วด้าทีนี้ได้เล่นแล้วเอ้ยจัดมาชุดใหญ่ไฟกระพริบแล้วโลมาเขามาเองจ้ะแม่อีก9นะจ๊ะโอ้โห พอคุณ สิงโตก็มายังไงยังไงเอาอีกหรือเปล่าเก็บอีกดีเอ้ยขวานจอรอแล้วแถวแรกขอขวานแถวแรกช่องแรกขอขวานโอ้โหเกือบไปนะเป็นแจกันที่เข้าเรานะแล้วก็อ้าว free spin มาท่านผู้ชม นึกว่าต้องฟันอีก combo หนึ่งนะเมื่อกี้ไม่ทันได้ดู มาฟันบุฟเฟ่กันหน่อยจัดให้หน่อยแล้วกันขอใหญ่ขอยาวแบบนี้และ combo นี้เรามาอีก12 combo ต่อไป วายมาโลมายังได้เก็บยังได้เกี่ยวนะอุ้ยและรอบสุดท้ายของเราจะเป็นยังไงชี้ชะตากันไปเลยนะวัดกันไป มาไหมไม่มาท่านผู้ชมไม่เป็นไร 42มือนี้ก็บวกแล้วก็พอไว้ที่ตรงนี้ดีกว่า อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ฟอร์จูน่าด้วยนะจ๊ะ